สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ผลงานหน้าช่องเชสเตอร์ออกไปชนะรัดคลิฟ FC 3ประตูต่อ1คู่นี้เข้าวิน ส่วนโบตันเปิดบ้านถล่มแบรดฟอร์ดไป3ประตูต่อ0คู่นี้เข้าวินเช่นกัน และอีกหนึ่งคู่ที่เหลือก็พากันเข้าวินเช่นเดียวกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกมและสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก AI อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ Line @gpt888 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด
โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2568 สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด 12 คู่
คู่แรกเวลาตี 2:30อาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ด สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน ชนะ 4 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง และเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยชนะในช่วงนี้ โดยนัดล่าสุดเสมอกัน 1-1 ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง 2 ทีมอาร์เซนอลยังไร้พ่าย ชนะ 4 และเสมอ 2 ยิงรวม 15 เสียเพียง 5 ฟอร์มแกร่งทั้งเกมลีกและยุโรป ส่วนเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มกำลังร้อนแรงเช่นกันชนะ 4 แพ้ 2 ยิงได้เท่ากันที่ 15 ประตู แต่เกมรับเสีย 8 ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านอาร์เซนอลเล่นในบ้านยอดเยี่ยมที่สุดในลีกตอนนี้ ชนะรวด 5 นัด ยิงรวม 15 เสียเพียง 2 เกมรุกไหลลื่น เกมรับเหนียวแน่น เบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านยังไม่นิ่ง ชนะ 2 แพ้ 3 ได้ 9 เสีย 7 แม้ยิงดีแต่เสียประตูง่าย โดยเฉพาะเกมเยือนในลีกที่มักมีปัญหา คาดการสกอร์ ด้วยความมั่นใจในบ้านของอาร์เซนอลบวกคุณภาพแนวรุกที่เหนือกว่า แต่เบรนท์ฟอร์ดก็มีทีเด็ดในจังหวะสวนกลับ คาดว่าอาร์เซนอล 2 เบรนท์ฟอร์ด 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเบรนท์ฟอร์ด 1.5
คู่ที่ 2 เวลาตี 2:30 ไบรตันพบกับแอสตันวิลล่าสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดแอสตันวิลล่าเหนือกว่าอย่างชัดเจน ชนะ 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง และไบรตันชนะได้เพียงครั้งเดียว โดยนัดล่าสุดวิลล่าบุกชนะไบรตัน 3-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง 2 ทีมไบรตันผลงานใช้ได้ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 9 เสีย 7 ส่วนแอสตันวิลล่าฟอร์มร้อนแรง ชนะถึง 5 จาก 6 นัดหลัง แพ้เพียงเกมเดียว ยิงรวม 11 เสียแค่ 4 ประตู ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านไบรตันเล่นในบ้านยอดเยี่ยม ยังไม่แพ้ใครใน 5 นัดหลัง ชนะ 4 เสมอ 1 ยิงได้ 11 เสียเพียง 5 เกม รุกดุดัน และค่อนข้างคงเส้นคงวา แอสตันวิลล่านอกบ้าน ชนะ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 7 เสีย 6 แม้มีทีเด็ดในจังหวะโต้กลับ แต่แนวรับยังมีจุดหลุดง่าย เวลาออกไปเยือนทีมจัดระบบดี คาดการสกอร์ เกมนี้สูสี เพราะทั้ง 2 ทีมฟอร์มกำลังดี แต่ไบรตันเล่นในบ้านแกร่งมาก ขณะที่วิลล่าแนวรุกกำลังเข้าฝัก คาดว่าไบรตัน 2 แอสตันวิลล่า 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมไบรตันกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งไบรตัน 0.25
คู่ที่ 3 เวลาตี 2:30 เบอร์ลี่พบกับคริสตัลพาเลซสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดคริสตัลพาเลซทำได้ดีกว่า ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ส่วนเบอร์ลี่ชนะได้เพียงนัดเดียว โดยนัดล่าสุดพาเลซถล่มเบอร์ลี่ 3-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เบอร์ลี่ฟอร์มย่ำแย่ต่อเนื่อง แพ้ 5 จาก 6 นัดหลังสุด ชนะได้เพียงครั้งเดียว ยิงได้ 6 เสียไปถึง 12 ประตู ขณะที่คริสตัลพาเลซผลงานดีกว่า ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงรวม 9 และเสียเพียง 5 ประตู ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้าน เบอร์ลี่เล่นในบ้าน 5 นัดหลัง ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ถึง 3 ยิงได้ 4 เสีย 7 เกมรับยังไม่นิ่ง และเสียประตูง่าย ด้านคริสตัลพาเลซออกไปเยือนผลงานดี ชนะ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 9 เสีย 4 โดดเด่นในเกมโต้กลับ และความเร็วแนวรุกคาดการสกอร์ พาเลซสถิติคม ฟอร์มดีกว่า และเบอร์ลี่กำลังเสียความมั่นใจ คาดว่าเบอร์ลี่ 0 คริสตัลพาเลซ2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมคริสตัลพาเลซกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งคริสตัลพาเลซ 0.75
คู่ที่ 4 เวลาตี2:30วูฟแฮมตันพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดนอตติงแฮมฟอเรสต์เหนือกว่าชัดเจน ชนะ 1 เสมอถึง 4 ครั้ง ส่วนวูฟส์ไม่สามารถเอาชนะได้เลย โดยเกมล่าสุดฟอเรสต์บุกถล่มวูฟส์3ประตูต่อ 0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง 2 ทีมวูฟแฮมตันกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตแพ้รวด 6 นัด ยิงได้เพียง 3 เสียไปถึง 15 ประตู ไม่มีแต้มเลยในช่วงหลัง ขณะที่ฟอเรสต์ฟอร์มดีมาก ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้แค่ 1 ยิงรวม 11 เสีย 5 เกมรุกและเกมรับทำผลงานสมดุลกว่า ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านวูฟส์ในบ้าน 5 นัดหลัง ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 7 เสีย 10 เกมรับยังผิดพลาดบ่อย และโดนบุกกดดันตลอด ด้านฟอเรสต์ออกไปเยือนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 6 เสีย 5 มีความเหนียวแน่น เวลาเล่นเกมนอกบ้านไม่ค่อยพลาดง่าย คาดการสกอร์วูฟส์ฟอร์มกำลังแตกหนัก ส่วนฟอเรสต์กำลังมั่นใจ น่าจะคุมเกมได้ตลอด 90 นาที คาดว่าวูฟแฮมตัน 0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2 ประตู ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0.5
คู่ที่ 5 เวลาตี3:15ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเชลซี สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดเชลซีเหนือกว่าชัดเจน ชนะ 4 ครั้ง ส่วนลีดส์ชนะได้เพียงครั้งเดียว โดยนัดล่าสุดเชลซีเฉือน 3-2 ในศึก FA ครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง 2 ทีมลีดส์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดแพ้ถึง 5 จาก 6 นัดหลังสุด มีเพียงชัยชนะนัดเดียว ยิงได้ 6 เสียถึง 14 ประตู เกมรับยังเป็นปัญหาใหญ่ ได้เชลซีฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้ใครตลอด 6 นัดหลัง ชนะ 4 เสมอ 2 ยิงได้ 12 เสียเพียง 3 ประตู ทั้งเกมรุกและเกมรับทำได้ยอดเยี่ยม ฟอร์มเหย้าเยือนลีดส์ในบ้าน 5 นัดหลังชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 6 เสีย 7 รูปแบบการเล่นยังไม่นิ่ง เชลซีออกไปเยือนยังแข็งแกร่งมาก ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้เลย ยิงได้ 12 เสีย 5 ครบเครื่องทั้งรุกและรับคาดการสกอร์ ศักยภาพโดยรวมเชลซีเหนือกว่า ฟอร์มกำลังมั่นใจ ขณะที่ลีดส์ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ คาดว่าลีดส์ยูไนเต็ด 0 เชลซี 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเชลซี เงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเชลซี 0.75
คู่ที่ 6 เวลาตี3:15ลิเวอร์พูลพบกับซันเดอร์แลนด์ สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลเหนือกว่าอย่างชัดเจน ชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนซันเดอร์แลนด์ยังไม่เคยเอาชนะได้เลยในช่วงนี้ โดยเกมล่าสุดเคยเสมอกัน 2-2 ฟอร์มการเล่นล่าสุดทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลฟอร์มยังแกว่งชนะ 3 แพ้ 3 จาก 6 นัดล่าสุดยิงได้ 6 เสียถึง 10 ประตู เกมรับมีปัญหาชัดเจน ส่วนซันเดอร์แลนด์ผลงานดีกว่าเล็กน้อย ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 9 เสีย 8 ประตู มีความดุดันในพื้นที่สุดท้ายพอสมควร ฟอร์มเหย้าเยือนลิเวอร์พูลในบ้าน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 4 เสียถึง 10 ประตู ฟอร์มแอนฟิลด์ไม่แน่นอนเหมือนเก่า ส่วนซันเดอร์แลนด์เกมเยือนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 3 เสีย 4 แม้จะไม่ได้ร้อนแรง แต่เล่นเกมสวนกลับได้ดี คาดการสกอร์ซันเดอร์แลนด์สู้ได้ดี แต่คุณภาพและการจบสกอร์ของลิเวอร์พูลยังเหนือกว่า แม้ฟอร์มจะขึ้นขึ้นลงลงคาดว่าลิเวอร์พูล2ซันเดอร์แลนด์1ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมซันเดอร์แลนด์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งซันเดอร์แลนด์ 1.25
คู่ที่ 7 และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตี 1แอตเลติกบิลเบาพบกับเรอัลมาดริดสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดเรอัลมาดริดเหนือกว่าชนะถึง 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ส่วนบิลเบาชนะได้เพียงครั้งเดียว โดยเกมล่าสุดราชันชุดขาวเฉือนชนะ 1-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดบิลเบาผลงานช่วงหลังไม่คงเส้นคงวา ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 5 เสีย 9 เกมรับยังมีช่องโหว่ด้านเรอัลมาดริดฟอร์มถือว่าทรงตัวชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 11 เสีย 7 แม้จะเสมอเยอะแต่ความอันตรายเกมรุกยังมีครบฟอร์มเหย้าเยือนบิลเบาในบ้านถือว่าแข็งพอตัวชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 5 นัด ยิงได้ 7 เสีย 4 มักเล่นดีต่อหน้าแฟนบอล ส่วนเรอัลมาดริดเมื่อนัดเยือนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 7 เสีย 7 ฟอร์มออกนอกบ้านยังไม่นิ่ง คาดการสกอร์บิลเบาในบ้านสู้ได้แน่นอน แต่จังหวะจบสกอร์และคุณภาพนักเตะของมาดริดยังดูเหนือกว่า คาดว่าเรอัลมาดริดบุกชนะ 2 ประตูต่อ 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรอัลมาดริดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรอัลมาดริด 0.5
คู่ที่ 8 เวลา 3 ทุ่มอตาลันตาพบกับเจนัว สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดอตาลันตาข่มชัดเจน ชนะ 4 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง เจนัวยังไม่เคยชนะเลย โดยเกมล่าสุดอตาลันตาบุกชนะ 3-2 ฟอร์มการเล่นล่าสุดอตาลันตา 6 นัดหลัง ชนะ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 7 เสีย 7 ฟอร์มยังแกว่ง แต่เกมรุกมีทีเด็ด ฝั่งเจนัว ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 8 เสีย 10 ถือว่าน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะเกมรับที่มักพลาดง่ายเวลาออกนอกบ้าน คาดการสกอร์อตาลันตาได้เล่นในบ้าน และสถิติข่มแบบมิดด้าม อีกทั้งเจนัวยังไม่มีชัยเกมเยือน คาดว่าอตาลันตาชนะ 3-1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอตาลันตากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอตาลันตา 1.0
คู่ที่ 9 เวลาเที่ยงคืน นาโปลีพบกับกายารี สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด นาโปลีเหนือกว่าอย่างชัดเจน ชนะถึง 4 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง กายารียังไม่เคยชนะ โดยล่าสุดนาโปลีเฉือน 1-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุด นาโปลี 6 นัดหลัง ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 6 เสียเพียง 3 เกมรับแน่นขึ้นต่อเนื่อง กายารีฟอร์มย่ำแย่ ชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 6 เสีย 10 ประตู ยังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้ ฟอร์มเหย้าเยือน นาโปลีในบ้านยังคงแข็งแกร่ง 5 นัดหลัง ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร ยิงได้ 8 เสียแค่ 2 กายารีเกมเยือนยังไม่ชนะเลย เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 3 เสีย 7 ฟอร์มนอกบ้านค่อนข้างน่าเป็นห่วง คาดการสกอร์ ชื่อชั้น ฟอร์ม และสถิติคมมิดด้าม นาโปลีเล่นในบ้าน มีโอกาสคุมเกมได้ตลอด คาดว่านาโปลีชนะ 2-0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมนาโปลีกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนาโปลี 1.25
คู่ที่ 10 เวลาตี 3 อินเตอร์มิลานพบกับเวเนเซีย FC สถิติการพบกัน 4 นัดหลังสุด อินเตอร์เหนือกว่ามาก ชนะทั้ง 4 นัดรวด ยิงรวม 6 ประตู เสียเพียง 1 โดยเกมล่าสุดบุกชนะเวเนเซีย 1-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดอินเตอร์ 6 นัดหลัง ชนะ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 9 เสีย 5 ฟอร์มเริ่มกลับมานิ่ง เวเนเซียฟอร์มดีเช่นกัน ชนะ 4 แพ้ 2 ยิงได้ถึง 14 ประตู เกมรุกดุดันในเซเรียบี ฟอร์มเหย้าเยือน อินเตอร์ในบ้านแข็งแกร่ง ชนะ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 11 เสีย 3 จาก 5 นัดหลังสุด ส่วนเวเนเซียเกมเยือนยังไม่นิ่ง ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 6 เสีย 6 คาดการสกอร์ ศักยภาพทีม ชื่อชั้น และคุณภาพแนวรุกรับ อินเตอร์เหนือกว่าอย่างชัดเจน คาดว่าอินเตอร์มิลานชนะ 2 ประตูต่อ 0 แต่จะไม่ข้ามกำแพง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเวเนเซีย FC กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเวเนเซีย FC 2.25
คู่ที่ 11 เวลาเที่ยงคืน ไฟรบวกพบกับดัมสตัดสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด ไฟรบวกเหนือกว่า ชนะ 3 ครั้ง เสมอ 1 และดัมสตัดชนะ 1 เกมล่าสุดไฟรบวกบุกชนะ 1 ประตูต่อ 0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดไฟรบวกผลงานดี ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 11 เสีย 8 ส่วนดัมสตัดฟอร์มเด่นเช่นกัน ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ถึง 13 ประตู ฟอร์มเหย้าเยือน ไฟรบวกในบ้านโหดมาก ชนะ 4 เสมอ 1 ยิงรวม 17 ประตู เสียแค่3ขณะที่ดัมสตาร์ทเกมเยือน ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มดีแต่ยังมีหลุดบ้าง คาดการสกอร์ ด้วยคุณภาพเกมรุกในบ้าน และความแน่นอนของเจ้าถิ่น คาดว่าไฟรบวกชนะ 3 ประตูต่อ 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมไฟรบวกกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งไฟรบวก 1.25
และคู่สุดท้ายคู่ที่ 12 เวลาเที่ยงคืน โบคุมพบกับสตุตการ์ดสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุด สตุตการ์ดเหนือกว่าชัดเจน ชนะถึง 4 ครั้ง ขณะที่โบคุมชนะได้เพียง 1 เกม โดยนัดล่าสุดสตุตการ์ดบุกถล่ม 4-0 ฟอร์มการเล่นล่าสุดโบคุมผลงานดีขึ้นมาก ชนะ 4 จาก 6 นัดหลัง ยิงได้ 10 เสีย 6 ส่วนสตุตการ์ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงรวม 14 ประตู เกมรุกอย่างอันตราย ฟอร์มเหย้าเยือน โบคุมในบ้าน 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 10 เสีย 11 ส่วนสตุตการ์ดเกมเยือน ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 11 เสีย 8 คาดการสกอร์ รูปเกมดูสูสี แต่หากเทียบมาตรฐานทีมและความอันตรายเกมรุกของสตุตการ์ดคาดว่าสตุตการ์ดบุกชนะ 2 ประตูต่อ 1 แต่จะไม่ข้ามกำแพง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโบคุมกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโบคุม 1.25
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ Line @gpt888 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ AI ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ